สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูตู่คุณครูนงเยาว์ไซจำปามาพบกับนักเรียนเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณ จำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักมีทดค่ะ นักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ การแก้โจทย์ปัญหา ทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนการแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะนักเรียน
เรามาช่วยการแก้โจทย์ปัญหาการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักมีการทดกันค่ะนักเรียน จากโจทย์นะคะ แม่ซื้อน้ำดื่มแพ็คละสิบสองขวดจำนวนสี่สิบแปดแพ็ค แม่ซื้อน้ำดื่มทั้งหมดกี่ขวด นักเรียนอ่านคิดวิเคราะห์โจทย์ให้ดีนะคะ โจทย์ถาม แม่ซื้อน้ำดื่มทั้งหมดกี่ขวด โจทย์บอก แม่ซื้อน้ำดื่มแพ็คละสิบสองขวดจำนวนสี่สิบแปดแพ็ค เอ๊ะ แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นำ น้ำสี่สิบแปดแพ็ค แพ็คละสิบสองขวด หาคำตอบได้จากสิบสองคูณด้วยสี่สิบแปดค่ะ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ สิบสองคูณด้วยสี่สิบแปดเท่ากับเท่าไร มาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะนักเรียน ก่อนอื่นที่จะแสดงวิธีทำ คุณครูขอย้ำว่า ในการแสดงวิธีทำนั้น นักเรียนจะต้องเขียนบรรยายข้อความที่โจทย์กำหนดนั้นทุกบรรทัดเลยนะคะ วิธีทำค่ะ แม่ซื้อน้ำดื่มแพ็คละสิบสองขวดจำนวนสี่สิบแปดแพ็ค แม่ซื้อน้ำดื่มทั้งหมดสิบสองคูณด้วยสี่สิบแปดเท่ากับเท่าไร เราไปช่วยกันคิดหาคำตอบกันเลยค่ะ เรานำสิบสองเป็นตัวตั้ง สี่สิบแปดเป็นตัวคูณ เริ่มขั้นที่หนึ่งเลยนะคะ โดยนำตัวคูณในหลักหน่วยคือแปด ไปคูณกับสิบสองได้เท่าไรคะนักเรียน ค่ะ ได้เก้าสิบหก จากนั้นขั้นที่สองค่ะ นำตัวคูณในหลักสิบคือ สี่สิบ คูณกับ สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ ค่ะ ได้ สี่ร้อยแปดสิบ ต่อไปขั้นที่สามค่ะ นำผลคูณมารวมกัน ได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ ดังนั้นแม่ซื้อน้ำดื่มทั้งหมด สิบสอง คูณด้วย สี่สิบแปด เท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ขวด ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่า ห้าสิบ คูณด้วย สิบสอง เท่ากับ หกร้อย ดังนั้น สิบสอง คูณด้วย สี่สิบแปด ควรน้อยกว่า หกร้อย นักเรียนสงสัยไหมคะว่า ห้าสิบ นั้นมาได้อย่างไร ห้าสิบ ก็มาจากตัวคูณ สี่สิบแปด ซึ่ง สี่สิบแปด มีค่าประมาณใกล้เคียงกับ ห้าสิบ ค่ะ โจทย์ข้อต่อไปค่ะ พ่อค้าขายไก่ย่างชิ้นละ สี่สิบห้า บาท ขายไก่ย่างได้ แปดสิบห้า ชิ้น พ่อค้าขายไก่ย่างได้เงินเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไรคะ ถามว่า พ่อค้าขายไก่ย่างได้เงินเท่าไหร่ โจทย์บอก พ่อค้าขายไก่ย่างชิ้นละ สี่สิบห้า บาท ขายไก่ย่างได้ แปดสิบห้า ชิ้น เอ๊ะ แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไก่ย่างชิ้นละ สี่สิบห้า บาท ขายได้ แปดสิบห้า ชิ้น โดยหาคำตอบได้จาก สี่สิบห้า คูณด้วย แปดสิบห้า ค่ะ จากนั้นเราก็นำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ สี่สิบห้า คูณด้วย แปดสิบห้า เท่ากับเท่าไร แล้วก็นำไปแสดงวิธีทำค่ะ พ่อค้าขายไก่ย่างชิ้นละ สี่สิบห้า บาทเป็นตัวตั้ง ขายไก่ย่างได้ แปดสิบห้า ชิ้นเป็นตัวคูณ พ่อค้าขายไก่ย่างได้เงิน สี่สิบห้า คูณด้วย แปดสิบห้า จะได้คำตอบเท่าไหร่ เราไปช่วยแสดงวิธีคิดหาคำตอบกันก่อนนะคะนักเรียน โดยนำ สี่สิบห้า เป็นตัวตั้ง แปดสิบห้า เป็นตัวคูณ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เริ่มคูณตัวคูณจากหลักหน่วยก่อนค่ะ โดยนำห้าไปคูณกับสี่สิบห้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะนักเรียน ลองช่วยกันคิดสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ได้สองร้อยยี่สิบห้า ต่อไปขั้นที่สองค่ะ นำตัวคูณในหลักสิบคือแปดสิบ คูณกับ สี่สิบห้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ ค่ะ ได้ผลลัพธ์ สามพันหกร้อย จากนั้นขั้นที่สาม นำผลคูณมารวมกัน ก็จะได้ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ดังนั้นพ่อค้าขายไก่ย่างได้เงิน สี่สิบห้า คูณด้วย แปดสิบห้า เท่ากับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะ สี่สิบห้า คูณด้วย เก้าสิบ เท่ากับ สี่พันห้าสิบ ดังนั้น สี่สิบห้า คูณด้วย แปดสิบห้า ควรน้อยกว่า สี่พันห้าสิบ นักเรียนทราบไหมคะว่า เก้าสิบ มาจากไหน เก้าสิบ ก็นำมาจากตัวคูณ แปดสิบห้า ซึ่ง แปดสิบห้า มีค่าประมาณใกล้เคียงกับ เก้าสิบ ค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปค่ะนักเรียน แม่ค้าขายยางลบได้ ยี่สิบสาม กล่อง กล่องละ สามสิบหก ก้อน แม่ค้าขายยางลบไปทั้งหมดกี่ก้อน โจทย์ถามว่า แม่ค้าขายยางลบไปทั้งหมดกี่ก้อน โจทย์บอก แม่ค้าขายยางลบได้ ยี่สิบสาม กล่อง กล่องละ สามสิบหก ก้อน เอ๊ะ แล้วเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ยางลบ ยี่สิบสาม กล่อง กล่องละ สามสิบหก ก้อน หาคำตอบได้จาก ยี่สิบสาม คูณด้วย สามสิบหก ค่ะ เรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ ยี่สิบสาม คูณด้วย สามสิบหก เท่ากับ เท่าไร แล้วจึงนำไปแสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำค่ะ แม่ค้าขายยางลบได้ ยี่สิบสาม กล่อง กล่องละ สามสิบหก ก้อน แม่ค้าขายยางลบไปทั้งหมด ยี่สิบสาม คูณด้วย สามสิบหก เท่ากับกี่ก้อน เราไปช่วยกันแสดงวิธีคิดกันก่อนนะคะ โดยนำ ยี่สิบสาม เป็นตัวตั้ง สามสิบหก เป็นตัวคูณค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มคูณตัวคูณจากหลักหน่วยค่ะ โดยนำหกไปคูณกับ ยี่สิบสาม นักเรียนคิดสิคะ จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ ค่ะ ได้คำตอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ต่อไปขั้นที่สองค่ะ นำตัวคูณในหลักสิบ คือ สามสิบ ไปคูณกับ ยี่สิบสาม ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ได้คำตอบ หกร้อยเก้าสิบ จากนั้นขั้นที่สามนะคะ เรานำผลคูณมารวมกันได้ แปดร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ดังนั้นแม่ค้าขายยางลบได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม คูณด้วย สามสิบหก ก็เท่ากับ แปดร้อยยี่สิบแปด ก้อนค่ะ แปดร้อยยี่สิบแปด เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะ ยี่สิบสาม คูณด้วย สี่สิบ เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบ ดังนั้น ยี่สิบสาม คูณด้วย สามสิบหก ควรน้อยกว่า เก้าร้อยยี่สิบ ค่ะ นักเรียนคงจะทราบกันแล้วนะคะว่า สี่สิบ มาจากไหน สี่สิบ ก็มาจากตัวคูณ สามสิบหก นั่นเอง ซึ่ง สามสิบหก มีค่าประมาณใกล้เคียงกับ สี่สิบ ค่ะ โจทย์ข้อต่อไปเลยค่ะนักเรียน รถโดยสารคันหนึ่งจุคนได้ สามสิบสอง คน เก็บเงินค่าโดยสารคนละ ยี่สิบเจ็ด บาท จะเก็บเงินค่าโดยสารได้ทั้งหมดกี่บาท นักเรียนอ่านคิดวิเคราะห์โจทย์ให้ดีนะคะ โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่าจะเก็บเงินค่าโดยสารได้ทั้งหมดกี่บาท โจทย์บอกว่า รถโดยสารคันหนึ่งจุคนได้สามสิบสองคน เก็บเงินค่าโดยสารคนละยี่สิบเจ็ดบาท เอ๊ะเราจะหาคำตอบได้อย่างไรนะ ค่ะ รถโดยสารคันหนึ่งจุคนได้สามสิบสองคน เก็บเงินค่าโดยสารคนละยี่สิบเจ็ดบาท โดยหาคำตอบได้จากสามสิบสองคูณด้วยยี่สิบเจ็ดค่ะ เราก็นำไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้สามสิบสองคูณด้วยยี่สิบเจ็ด แล้วจึงนำไปแสดงวิธีทำค่ะ วิธีทำ รถโดยสารคันหนึ่งจุคนได้สามสิบสองคน เก็บเงินค่าโดยสารคนละยี่สิบเจ็ดบาท จะเก็บเงินค่าโดยสารได้ทั้งหมดสามสิบสองคูณด้วยยี่สิบเจ็ด จะได้คำตอบเท่าไหร่นั้น เราไปช่วยกันแสดงวิธีหาคำตอบกันเลยค่ะนักเรียน โดยนำสามสิบสองเป็นตัวตั้ง ยี่สิบเจ็ดเป็นตัวคูณ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เริ่มคูณตัวคูณจากหลักหน่วยก่อนค่ะ โดยนำเจ็ดไปคูณกับสามสิบสอง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนช่วยกันคิดสิคะ ถูกต้องค่ะ ได้สองร้อยยี่สิบสี่ค่ะ จากนั้นขั้นที่สองเราก็นำตัวคูณในหลักสิบคือยี่สิบไปคูณกับสามสิบสอง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ ช่วยกันคิดอีกทีนะคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ได้หกร้อยสี่สิบค่ะ จากนั้นเราก็ทำขั้นที่สาม โดยนำผลคูณมารวมกัน ก็จะได้แปดร้อยหกสิบสี่ค่ะ ดังนั้นจะเก็บเงินค่าโดยสารได้ทั้งหมดสามสิบสองคูณด้วยยี่สิบเจ็ดเท่ากับแปดร้อยหกสิบสี่บาทค่ะ แปดร้อยหกสิบสี่เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะสามสิบสองคูณด้วยสามสิบเท่ากับเก้าร้อยหกสิบ ดังนั้น สามสิบสอง คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด ควรน้อยกว่า เก้าร้อยหกสิบ นักเรียนคงทราบแล้วนะคะ ว่า สามสิบ มาจากไหน สามสิบ ก็นำมาจากตัวคูณ ยี่สิบเจ็ด ซึ่ง ยี่สิบเจ็ด มีค่าประมาณใกล้เคียงกับ สามสิบ ค่ะ โจทย์ข้อต่อไปค่ะนักเรียน คุณพ่อของขุนซื้อข้าวสารเพื่อนำไปบริจาคจำนวน เจ็ดสิบห้า ถุง ราคาถุงละ หกสิบสาม บาท คุณพ่อของขุนต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โจทย์ถามว่าคุณพ่อของขุนต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โจทย์บอก คุณพ่อของขุนซื้อข้าวสารเพื่อนำไปบริจาคจำนวน เจ็ดสิบห้า ถุง ราคาถุงละ หกสิบสาม บาท จะหาคำตอบได้อย่างไรคะ นำข้าวสาร เจ็ดสิบห้า ถุง ราคาถุงละ หกสิบสาม บาท หาคำตอบได้จาก เจ็ดสิบห้า คูณด้วย หกสิบสาม ค่ะ เราก็นำไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ เจ็ดสิบห้า คูณด้วย หกสิบสาม เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ คุณพ่อของขุนซื้อข้าวสารเพื่อนำไปบริจาคจำนวน เจ็ดสิบห้า ถุง ราคาถุงละ หกสิบสาม บาท คุณพ่อของขุนต้องจ่ายเงิน เจ็ดสิบห้า คูณด้วย หกสิบสาม เท่ากับเท่าไรนั้น เดี๋ยวเราไปช่วยกันคิดหาคำตอบกันเลยนะคะ นำ เจ็ดสิบห้า เป็นตัวตั้ง คูณด้วย หกสิบสาม ขั้นที่หนึ่งค่ะ เริ่มคูณตัวคูณจากหลักหน่วยก่อนค่ะ โดยการนำ สาม ไปคูณกับ เจ็ดสิบห้า นักเรียนคิดสิคะได้เท่าไหร่คะ ค่ะ ได้ สองร้อยยี่สิบห้า จากนั้นขั้นที่สอง นำตัวคูณในหลักสิบคือ หกสิบ คูณกับ เจ็ดสิบห้า นักเรียนได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้ผลลัพธ์ สี่พันห้าร้อย ค่ะ ขั้นที่สามนี้ก็เราก็นำผลคูณมารวมกันนะคะ ได้ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นคุณพ่อของขุนต้องจ่ายเงิน เจ็ดสิบห้า คูณด้วย หกสิบสาม เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เพราะว่า เจ็ดสิบห้า คูณด้วย หกสิบ เท่ากับ สี่พันห้าร้อย ดังนั้น เจ็ดสิบห้า คูณด้วย หกสิบสาม ควรมากกว่า สี่พันห้าร้อย นักเรียนควรจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า หกสิบ นั้นมาจากไหน หกสิบ นั้นก็มาจากตัวคูณ หกสิบสาม ที่มีค่าประมาณใกล้เคียงกับ หกสิบ นั่นเองค่ะ เรามาสรุปกันเลยค่ะนักเรียน การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนการแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ได้ที่ลิงก์ที่คุณครูตู่แนบมาให้นะคะ และนักเรียนก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ หน้าสองร้อยเอ็ดนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ